You make me feel so.
ก็สวัสดีสวีดันนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกากเกมเมอร์นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกิจกรรมฟีฟายกันนะทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนวันที่ยี่สิบนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปรับตัวละครลีออนกันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ส่วนกิจกรรมบูย่าชุดนะทุกคนทุกคนก็สามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะอยากจะเล่นให้ดูนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าจะเข้าหรือเปล่า กดเล่นไปเลย เรามีลูกบอลอยู่ทั้งหมดหกอันนะทุกคน เราก็แค่เล็งตัวลูกศรตรงนี้ ไป หันไปแล้วก็ โยนไปเลยจุ้มเอาไม่ถึงนะทุกคนไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ทุกคนเราเล่นได้ไปทั้งหมดหกตาแล้วบูย่าไปทั้งหมดหกตานะทุกคน แล้วก็เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ปั้ง ไม่ถึงอีกแล้วทุกคนเอาเป็นว่าของรางวัลใหญ่ก็จะมีเป็นบัตรไดมอนด์กล่องสุ่ม skin ปืน airboard แล้วก็คูปองโกลอยแล้วก็อาหารคู่หูนะทุกคน ก็คือเราสามารถเอามาอัพคู่หูของเราได้นะคะทุกคน น้องแมวนะทุกคนเราก็จะอัพให้น้องนะ เลเวลหกแล้วนะทุกคนแล้วก็ได้เป็น skin สัตว์เลี้ยงเนาะ โอเคค่ะทุกคนตรงนี้อะไรอีก ส่วนร้านค้าตรงนี้นะทุกคนทุกคนก็อย่าเพิ่งไปแลกอะไรพวกนี้เนาะให้ทุกคนแลกชุดพวกนี้ก่อนก็ได้นะทุกคนเพราะว่าทุกคนจะได้เผื่อโทเค็นทุกคนเหลือทุกคนจะได้เอาไป ไอ้นี่ได้นะคะ ทุกคนก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้ทั้งหมดกี่โทเค็นนะทุกคนจะแลกได้ก็ต่อเมื่อในวันที่ยี่สิบนะเท่านั้นนะทุกคนก็ชุดนี้ก็จะมาวันที่ยี่สิบเหมือนกันนะทุกคนชุดระดับตำนานนะทุกคน แล้วก็มีเป็นอะไรอีกนะ นี่ค่ะทุกคนในร้านค้านะทุกคนชุดมาสคอตนะทุกคน หัวเป็ดนะทุกคนในนี้กล่องละเก้าสิบเก้าเพชรนะคะทุกคนก็จะไม่สามารถไอ้นี่ได้นะทุกคนเก็บโทเค็นแรกได้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มของน้องเป็ดนะ หัวของน้องเป็ด หัวค่ะ ชุดเสื้อนะทุกคน กางเกง รองเท้าค่ะ ก็จะเป็นเสื้อนะทุกคนใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็กางเกง เสื้ออันนี้ ขอใส่ให้ดูแบบรัวๆเลยนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเข้ามานะทุกคนก็เดี๋ยวน่าจะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะทุกคน อืม อืม นี่นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากอัพ เอ็ม พี สี่สิบ นะคะทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะทุกคนชิ้นละแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นทุกคนห้าร้อยบาทโกรอยัลนะทุกคนนี่ค่ะ เราก็สามารถอัพด้วยเหรียญได้นะคุณรีวิวสามอัพด้วยเหรียญได้ฉันหมดสามหมื่นเหรียญนะ พรุ่งนี้นะคะทุกคนกำจัดศัตรูครบสี่สิบห้าคนรับเป็น skin ระเบิดนี่ เห็นไหม แล้วก็กำจัดศัตรูสามสิบคนได้รับตั๋ว diamond กำจัดศัตรูครบ สิบห้าคนนะทุกคนได้เป็นตัวโกรตัวนี้นะทุกคน login ครบห้าวันก็ได้เป็นพวกนี้เลย อันนี้นะคะทุกคนก็เล่นได้แล้วนะทุกคน Booyah Shoot ก็รีวิวไปแล้ว login รายวันก็ไม่มีอะไรนะทุกคน กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม pop up นะคะทุกคนใครอยากได้กระเป๋าก็สามารถมาเติมได้เก้าสิบเก้าเพชรนะคะทุกคน อืม ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องกัดกดตัวเกมเมอร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
You make me feel so.